สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวสุดปังของลิซ่ากันต่อ เชื่อว่าหลายคนคงได้ฟัง Born Again ผลงานเพลงล่าสุดของเธอกันไปแล้ว และแน่นอนว่าเพลงนี้ได้สร้างปรากฏการณ์มากมายไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงต่างๆ อย่างรวดเร็ว หรือการสร้างสถิติใหม่ๆ บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง แต่เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นมากกว่าความสำเร็จในวงการเพลง เพราะมันคือเรื่องราวที่พิสูจน์ให้เห็นว่า อิทธิพลของลิซ่านั้นได้ก้าวข้ามขอบเขตของความบันเทิง ไปสู่การช่วยชีวิตคนละครับ ล่าสุด Born Again ไม่ได้เป็นเพียงแค่เพลงที่มอบความสุขให้กับผู้ฟัง แต่ยังได้รับบทบาทใหม่ที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือการเป็นเพลงที่องค์กรกาชาดอเมริกัน หรือ American Red Cross ซึ่งเป็นองค์กรด้านมนุษยธรรมและการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ได้แนะนำอย่างเป็นทางการว่า มีจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด เพลงของลิซ่ากำลังจะกลายเป็นเครื่องมือช่วยชีวิตในสถานการณ์ฉุกเฉิน นี่หมายความว่าพวกเราทุกคนควรจะมีเพลงนี้เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ เพื่อในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน หากเราพบเจอผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน เราสามารถเปิดเพลง Born Again แล้วเริ่มทำการกดหน้าอกตามจังหวะบีทของเพลงได้ทันที หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่า เพลงป๊อปจะไปเกี่ยวข้องกับการปั๊มหัวใจหรือการทำ CPR ที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายได้ยังไง เรื่องนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ครับ ตามหลักการแพทย์สากล การทำ CPR ที่มีประสิทธิภาพนั้น ผู้ช่วยเหลือจะต้องทำการกดหน้าอกด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ ในอัตรา ร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ซึ่งเป็นความเร็วที่เหมาะสมที่สุดในการทำให้เลือดยังคงไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง และอวัยวะสำคัญต่างๆ ของร่างกาย เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยให้ได้มากที่สุด และความมหัศจรรย์ก็อยู่ตรงนี้ครับ เพลง Born Again ของลิซ่ามีจังหวะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า BPM หรือ beats per minute ซึ่งอยู่ในช่วงตรงกลางของเกณฑ์ที่กาชาดอเมริกันแนะนำพอดีเป๊ะ ราวกับถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ในอดีต เพลงที่มักจะถูกใช้ในการฝึกสอน CPR ก็คือเพลง Staying Alive ของวง Bee Gees ซึ่งมีจังหวะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม BPM หรือเพลง Crazy in Love ของ Beyoncé ที่มีจังหวะใกล้เคียงกัน การที่ Born Again ได้เข้ามาอยู่ในรายชื่อเพลงแนะนำนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการตอกย้ำถึงความดังและความแมสของเพลงเท่านั้น แต่ยังเป็นการนำเสนอเครื่องมือช่วยชีวิตที่ทันสมัย และเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ลองจินตนาการดูสิครับ ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ตึงเครียดและน่าตกใจ การมีเพลงที่คุ้นเคยและให้ความรู้สึกฮึกเหิมอย่าง Born Again เปิดคลอไปในขณะที่ทำการช่วยเหลือ จะสามารถช่วยลดความตื่นตระหนกของผู้ที่ให้ความช่วยเหลือได้อย่างเป็นอย่างดี ช่วยให้พวกเขามีสมาธิ และรักษาจังหวะการกดหน้าอกให้คงที่และมีประสิทธิภาพได้อย่างไม่น่าเชื่อ ยิ่งไปกว่านั้น หากเรามองลึกลงไปในความหมายของตัวเพลง ชื่อเพลง Born Again ที่แปลว่าการเกิดใหม่ มันช่างสอดคล้องกับภารกิจการช่วยชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ การทำ CPR คือการมอบโอกาสครั้งที่สอง คือการต่อสู้เพื่อที่ผู้ป่วยได้เกิดใหม่อีกครั้ง เนื้อหาของเพลงที่พูดถึงการเริ่มต้นใหม่ การก้าวผ่านความมืดมิดไปสู่แสงสว่าง ยิ่งเป็นเหมือนบทเพลงที่ให้กำลังใจทั้งผู้ช่วยเหลือ และส่งพลังไปถึงตัวผู้ป่วยไปพร้อมๆกัน มันไม่ใช่แค่การกดหน้าอกตามจังหวะอีกต่อไป แต่มันคือการทำ CPR ที่เปี่ยมด้วยความหวังและพลังบวกอย่างแท้จริง ทุกบีทของเพลงจึงเปรียบเสมือนเสียงกระซิบที่บอกว่า อย่ายอมแพ้นะ คุณต้องฟื้นขึ้นมา มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเพลงที่เหมาะสมทางกายภาพ ชื่อเพลงที่ให้ความหวัง และเนื้อร้องที่สร้างขวัญและกำลังใจ ทั้งหมดนี้ หลอมรวมกันทำให้ Born Again กลายเป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการกู้ชีพแล้วครับ ข่าวนี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก แฟนคลับหรือเหล่า Blinks ต่างก็พากันแสดงความภาคภูมิใจในตัวลิซ่า ศิลปินที่พวกเขารักไม่ได้เป็นเพียงแค่ไอดอลที่มอบความสุขบนเวที แต่ยังเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ และมีส่วนช่วยสังคมในทางปฏิบัติ ในขณะเดียวกัน บุคลากรทางการแพทย์ แพทย์ พยาบาล และหน่วยกู้ภัย ต่างก็ออกมาแสดงความชื่นชมและสนับสนุนแนวคิดนี้เป็นอย่างมาก เราได้เห็นคลิปวิดีโอไวรัลใน TikTok หรือ Reels ที่เหล่าคุณหมอและพยาบาลออกมาสาธิตวิธีการทำ CPR ประกอบเพลง Born Again เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และสอนวิธีการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนทั่วไป ในรูปแบบที่สนุกและเข้าใจง่าย ปรากฏการณ์นี้ได้ยกระดับสถานะของลิซ่าจากศิลปินระดับโลก ให้กลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลเชิงบวกต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่า soft power ที่พลังของศิลปะและดนตรี สามารถทะลุทะลวงกำแพงทางภาษาและวัฒนธรรม เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกใบนี้ได้จริง ๆ เรื่องราวของ Born Again ได้จุดประกายให้คนรุ่นใหม่ หันมาสนใจเรียนรู้วิธีการทำ CPR มากขึ้น เพราะตอนนี้พวกเขามีเพลงโปรดเป็นเครื่องนำทาง ความสำเร็จของลิซ่าในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขบนชาร์ตเพลง แต่มันคือจำนวนชีวิตที่อาจจะถูกช่วยให้รอดได้ในอนาคต ดังนั้น ใครที่ยังสงสัยว่าเพลงของลิซ่าจะไปช่วยในการทำ CPR ได้อย่างไร นี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างวิทยาศาสตร์การแพทย์และพลังของดนตรี ถ้าหากเราจำทำนองหรือร้องเพลง Born Again ได้ขึ้นใจ ในยามฉุกเฉิน เราก็สามารถฮัมเพลงนั้นในหัว แล้วเริ่มลงมือกดหน้าอกได้ทันที หรือถ้ามีโทรศัพท์อยู่กับตัว ก็แค่เปิดเพลงขึ้นมา แล้วปล่อยให้จังหวะของลิซ่าชี้นำการเคลื่อนไหวของเราได้เลยครับ มันจะทำให้เรามั่นใจได้ว่า เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลัก และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับคนตรงหน้าได้มากที่สุด ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดี และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่เราทุกคนควรจะจดจำไว้ครับ นี่คืออีกหนึ่งมิติของความสำเร็จที่น่าทึ่งจากลิซ่า ที่ผลงานของเธอได้เข้าไปอยู่ในทุกวงการอย่างแท้จริง จากวงการเพลง แฟชั่น สู่แวดวงการแพทย์และการกู้ภัยฉุกเฉิน นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนครับ